สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆตัวแทนทุกคนนะคะ จะบอกว่าโปรนี้คือเป็นโปรที่โคตรปัง โปรปังรับต้นปีรับแบบปีนี้เลยนะคะ โปรตรุษจีนของเรานะคะ ก็คือโปรที่แถมทองนะคะ ให้อั่งเปากันทุกกล่องเลยนะคะ ไม่ต้องลุ้นคือได้กันทุกกล่อง และที่สำคัญคือเนี่ยอยากจะบอกว่าของคือวันนี้บูเข้าคลังอีกแล้ว ปกติจะไม่ไม่ค่อยเห็นบูเข้าคลัง ถ้าพี่ๆเห็นเพราะว่าบูก็จะแบบทำ marketing ประชุมนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ตอนเนี้ยเดือนเนี้ยคือต้องเข้าคลังบ่อยมาก เพราะว่าของไม่พอขายจ้ะ คือจะบอกว่าทองที่มาล็อตแรกอะหมดไปแล้ว ทองมาล็อตแรกหมดไปแล้วต้องสั่งทำใหม่แต่ที่สำคัญมันไม่ใช่ทอง มันคือชิดะชิดะมันหมดแล้ว แล้วคือหาสั่งแบบมันไม่ได้สั่งแล้วได้ทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะล็อตเนี้ยหมดแล้ว ใครมาเบิกไม่มีให้แล้วนะจ๊ะ จะบอกว่าของหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะ ให้ขายทันในเดือนนี้ต้องล็อกของมาเท่านั้นนะจ๊ะ ไม่ล็อกบูไม่ให้ของนะ เพราะว่าคือของไม่พอขายจริงๆ คือมันขายดีมากโปรเนี้ยคือปัวปัวปังปังมากคือขายกันดีขายกันถล่มทลายมากค่ะ แล้วดีใจด้วยกับพี่ทุกคนนะคะบูอยากให้ทุกคนเนี่ยเฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ รับตรุษจีนกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะ แพ็คของกันดีๆทุกบ้านนะจ๊ะ โปรนี้ไม่ขายไม่ได้แล้วนะจ๊ะพี่ๆขานี่อย่าลืมนะคะ รีบสั่งจองเข้ามานะล็อตหน้านะคะล็อตนี้เต็มแล้วนะจ๊ะ รีบๆกันเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ซื้อนะคะ ต้องซื้อนะ โปรนี้บูให้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ใครยังไม่สั่งจองคือพลาดแล้ว อยากเฮงอยากรวยรับทรัพย์นะคะ นี่เป็นทองนะคะ เป็นทองมงคลนะคะ เอาเก็บสะสมหรือว่าเก็บไว้ในยามฉุกเฉินก็ได้เอาไว้ใช้ได้นะคะ เพราะว่านี่คือทองแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ ก็นี่นะคะ นี่เลยนะคะ มีเจ้าของหมดแล้วนะคะ ตรงนี้เหลือน้อยมากดูสิ น้องๆถ่ายให้ดูหน่อยเพราะว่าแบบแทบจะไม่เหลือแล้วว่าเหลือแค่นี้เองน้อยมากนะคะ โอเค แล้วก็อันนี้คือมีเจ้าของมารอรับแล้วนะคะ เราขอใช้เป็นฉากเฉยๆบาย